โลกออนไลน์พากันแชร์ภาพบ้านที่รอดจากไฟป่าลอสแอนเจลิสที่สหรัฐมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ ขณะที่บ้านหลังอื่นๆในละแวกเดียวกันถูกเผาราบเป็นหน้ากลอง ทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยและเชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะบ้านหลังนี้ออกแบบการก่อสร้างตามหลัก Passive House เว็บไซต์ แมนชั่น โกลเบิล วันที่ 10 มกราคมได้อ้างถึง อินสตาแกรม internalonly ที่แชร์ภาพบ้านหลังหนึ่งบนถนนลิฟต์ในย่านแปซิฟิกพาลิเสดในลอสแอนเจลิส ซึ่งตั้งอยู่หลังเดียวโดดๆหลังรอดพ้นจากไฟป่าพาลิเสดมาได้อย่างเหลือเชื่อ ทั้งนี้เกรก เชสเซน สถาปนิกที่ออกแบบบ้านตามหลัก Passive House ได้โพสต์ผ่าน X ตอบข้อสงสัยของหลายคนถึงเหตุผลที่บ้านหลังนี้รอดมาได้อย่างไรว่า มองจากลักษณะบ้านแล้ว เขาเชื่อว่าบ้านหลังนี้ออกแบบตามหลัก Passive House ซึ่งช่วยให้รอดพ้นจากไฟป่ามาได้ ทั้งนี้ Passive House มีลักษณะที่สำคัญคือ ออกแบบฝาผนังบ้านแบบเรียบง่าย ไม่มีขอบหรือชายคาที่ยื่นหรือห้อยออกมา ซึ่งจะทำให้ติดไฟได้ง่าย ขอบประตูหน้าต่างมีลักษณะปิดสนิทแน่นหนา ไม่มีช่องว่างให้อากาศรั่วไหลเข้าออก หรือมีช่องทางเข้าออกของอากาศ หรือมีการระบายอากาศให้น้อยที่สุด เพื่อปิดการดูดเอาอากาศรวมทั้งสะเก็ดไฟเข้าสู่ตัวบ้าน ใช้ฉนวนกันความร้อนบุผนังรอบตัวบ้าน โดยใช้วัสดุที่ไม่ติดไฟ เช่น แผ่นใยหิน ซึ่งฉนวนนี้เองจะช่วยเป็นเกราะป้องกันความร้อนและไฟมาติดที่ตัวบ้าน นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญก็แนะนำให้ทำกำแพงคอนกรีตปิดล้อมบ้าน ซึ่งจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามสำหรับบ้านหลังนี้ เจ้าของบ้านได้อพยพออกไปก่อนที่ไฟจะลุกลามมาถึง จึงยังติดต่อสอบถามไม่ได้ แต่ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วตรงกับลักษณะของ Passive House ด้านสมาคมป้องกันอัคคีภัยแห่งชาติสหรัฐได้ตอบคำถามเรื่องนี้ว่าการออกแบบบ้านตามลักษณะ Passive House อาจช่วยได้บางส่วน แต่ประเด็นสำคัญน่าจะอยู่ที่การใช้วัสดุที่ไม่ติดไฟสร้างบ้าน และที่สำคัญคือการกำจัดต้นไม้ใบหญ้าแห้ง รวมทั้งขยะและสิ่งของรอบบ้านให้เกลี้ยง เพื่อไม่ให้เป็นเชื้อไฟ และบอกว่าธรรมชาติของไฟป่าไม่เหมือนไฟไหม้ปกติ และมีปัจจัยอื่นๆเกี่ยวข้อง แม้ Passive House จะช่วยได้ แต่ไม่สามารถรับประกันได้ 100%